ปลอดภัยจริงแหละมั้ง
แน่นะวิ
แน่นะวิ ต้องกระโดดเหรอวะ
ใช่
เฮ้ย
ดี ดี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  วิตกลงไปแล้ววิ
คุณวาตานาเบะกันตอนนี้สู้ชีวิต อะไรนะ ตอนนี้นะคะ คุณไอโกะและคุณวาตานาเบะได้ทำการสู้ชีวิตที่จะปีนขึ้นไปบนนั้นนะคะ น้ำจะหมดค่ะดิฉันขอกินน้ำสักครู่ค่ะ
ไปก่อน
โอเคค่ะ ปัดโทตายปะ
ว้า ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย น้ำมัน แรงจัดๆเลย
ไปไปไปโอ้เสียงเครื่องดังมาก
ค่อยๆขับค่อยๆขับ มันบังคับยากเลย
บึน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  บึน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 
ดีดีดีมีสะพานระวังตกหลุม
โคตรแว้นเลยอะเสียงแง้นมาก ค่อยๆ ใครเขาค่อยกันมั่งอะไม่มีหรอก เพื่อน เพื่อน ขึ้นมาได้ปะวะ
เรื่องดีๆนะ
โคตรแง้นเลย โห ตรงนี้มีเพนกวินตรงนี้มีเพนกวิน
มันวิ่งไปได้ใช่ไหม
ได้แหละไม่งั้น ได้ปะวะได้แหละได้แหละได้แหละ
เป็นงานยาวเลยนะ ถ้าไม่ได้มันคงไม่ปล่อยให้วิ่งมาหรอกเนาะ